การจัดสูตรจัดตั้งรัฐบาลเมื่อวานนี้รายการพิเศษของเรานะครับเลือกตั้ง
ค่ะ
หกสิบเก้า อนาคตประเทศไทยมีนักวิชาการมีกูรูทางการเมืองหลายท่านมาร่วมรายการนะครับแล้วหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็ให้สูตรจัดตั้งรัฐบาลไปในทิศทางเดียวกันนะคุณสจี
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเทพไท เสนพงศ์นะครับอดีตสสนครศรีธรรมราชนะครับอาจารย์จากรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรองศาสตราจารย์ดรบัณฑิต จันทร์โรจนกิจนะครับก็ทดลองจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลในรายการพิเศษของเราซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเขาเห็นตรงกันนะครับขณะนี้น่าจะมีอยู่สูตรเดียวก็คือภูมิใจไทยเป็นแกนนำ
ค่ะ อืม เพราะว่ามี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เสียงนะคะ ก็จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล โดยมีพรรคร่วมรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทย เจ็ดสิบสี่ เสียง พรรคกล้าธรรมอีก ห้าสิบแปด เสียง รวมทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า เสียง เพียงแค่ สาม พรรคเนี่ยมันก็เกิน สามร้อย เสียงแล้ว ก็ถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีเสียงค่อนข้างที่จะเสถียรภาพแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องอาศัยพรรคเล็กแล้วค่ะ
พรรคเล็กจำเป็นต้องเข้ามาอยู่ด้วยไหมครับตอนนี้
ป่านนี้ไม่สนใจพรรคเล็กอยู่แล้วพรรคเล็กจะมาจะมาขออาศัยใบบุญก็ได้ แต่ว่าไม่จำไม่จำเป็นต้องมาเป็น
อ่า
เอ่อเอ่อ
เมน
อ่าอ่าอ่า
พอจะมีสูตรอื่นอีกไหมฮะนอกจากสูตรนี้
มีไหมฮะ
ผมเนี่ยฟันสูตรนี้มาตั้งแต่ต้น <laughs> ผมก็เลยไม่ได้คิดสูตรอื่นเลย
เหรอ ลองดูซิเห็นต่างหน่อยได้ไหมแย้งกับคุณเทพไทยหน่อย
มีไหมครับ
คือจริง
ซิว่าสูตรจะตั้งรัฐบาลมีสูตร
อ่า
ๆ real politics นะครับมัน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 มองเป็นอย่างอื่นได้ยาก
อื่นไหมเผื่อลองคิดดู
ค่ะ
นะฮะ scenario เนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าในรอบหลายปีเรียกได้ว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็ตามเถอะนะฮะเรายังเห็นการร่วมงานของคนกลุ่มนี้
อืม อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าทำให้พรรคประชาชนเนี่ยยืนยันในแคมเปญของเขาว่าต้องเป็นเปลี่ยนนะฮะแต่ว่าความเปลี่ยนเนี่ยมันไปไม่ถึง
อ่ะเพราะฉะนั้นสูตรหลักๆก็น่าจะเป็นน้ำเงินบวกแดงบวกเขียวนะครับ
ค่ะ
สอดคล้องกับทางอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ครับคณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็เห็นตรงกันอาจารย์ปานเทพโพสต์ข้อความระบุว่าพรรคภูมิใจไทยบวกพรรคเพื่อไทยบวกพรรคกล้าธรรมเท่ากับสามร้อยยี่สิบเจ็ดเสียงสูตรตั้งรัฐบาลใหม่คะแนนอาจจะบวกลบบวกลบกันเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าคะแนนตอนนี้เนี่ยมันยังออกมาอย่างไม่เป็นทางการแต่ว่า
ค่ะ อืม
สูตรส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันภูมิใจไทยเพื่อไทยแล้วก็กล้าธรรมนะครับ
ค่ะ อืม จำเป็นต้องมีเพื่อไทยนะ เพราะหากว่าจะเอาแค่สองพรรคระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรม
อืม
จะบอกว่าเสียงมันปิ่มเกินไป
ปริ่มน้ำไปการทำงานในรัฐสภาอาจจะไม่ราบรื่น
เออ และที่สำคัญหากว่าพรรคประชาชน พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
ค่อนข้างที่จะแข็งนะ
จะเป็นฝ่ายค้านที่แข็งแกร่งมากๆ
เออ แล้วก็หากว่ามีเพื่อไทยอีก โอ้โห ลำบากเลย เพราะฉะนั้นการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ก็ต้องมีการดึงพรรคเพื่อไทยไปอยู่ฝากฝั่งของรัฐบาลเนี่ยมันน่าจะเสถียรภาพมากที่สุดนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ